ไปทางใดเบิดเนาะ คนก็เลยบ่มีย่างกายพ้อคน บ่ทันได้เงินจักบาทอยู่ แต่ตื่นเช้าขึ้นมานี่ ลงทุนหยังก็มิดจ่อย ผักนะจ้า ผัก ผักสดๆ ผักเหี่ยวๆ ผักเน่าๆ มาเด้อ โอ้ย เว้าดีแล้วก็แล้ว เว้าชั่วแล้วก็แล้ว ขายบ่ได้อยู่ดีนั่นล่ะ มันสิเฮ็ดจั่งใด ผักก็บ่สบาบ่งามเด้ ก็บ่งามพุ้นเด้ มันเป็นหยังจั่งขายบ่ได้ มันขายบ่ได้นำหยัง เศรษฐกิจทุกมื้อนี้ โอ้ย นับมื้อแย่ มันสิแจกซื่อๆ เนาะ มันเป็นจั่งใดคน เอาหยังมาขายก็มิดจ่อย มิดจ่อย มีแต่คนขายบ่มีคนซื้อ ขายข่อยก็บ่ใช่ว่าขายของขี้ร้าย เบิ่งบักพริกข่อยก็บักงามพุ้น บักนาวข่อยก็บ่แม่นขายบักนาวธรรมดา ข่อยขายบักนาวพุ้นน่ะ โอ้ย งาม เอา 20 บาทพอดี
เอ้า ผมบ่ได้ซื้อแม่ยาย
มันเอาถุงใส่แล้ว ถุงมันเปื้อน มันเอาคืนบ่ได้
เอ้า สร้างว่าแท้ จั่งซี้ก็มีติเดี๋ยวนี้
เออ จั่งซี้ละ มีข่อยผู้เดียวนี่ละ คือสิเอาอีกจักถุง
บ่
จักเบิดเร็วเนาะ มื้อนี้เฮาคือบ่หมานแท้ลูกเอ้ย แม่ขายผักบ่ทันได้อยู่ ยายขายผักบ่ทันได้อยู่ลูกหล่า อีหล่าสิได้กินข้าวกับหยังน้อมื้อแลง ยายหาเงินบ่หมาน กินข้าวโรยเกลือเนาะลูกเนาะ ชอบไหมข้าวโรยเกลือ จ้า คันเฮาขายบ่ได้ เฮาก็กินข้าวกับโรยเกลือนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันขายบ่ได้ หาเงินบ่หมานเด้เนาะ พ่อสูก็บ่ส่งเงินมาจักเทื่อ อยู่เมืองนอกเมืองนา ยายก็ปวดหัวอยู่ จักว่าพ่อจั่งใด ก็ความเว้าว่าพ่อเป็นฝรั่ง โอ้ย
เฒ่าขายของอยู่ใดคือเหลือหลายแท้
โอ้ย ข่อยก็งึดคือกันล่ะเฒ่า ข่อยก็ขายจนสุดฝีมือล่ะ มันหังบ่มีผู้ซื้อ มันคนอึดเงินคือจั่งใด ข่อยก็งึดคือกัน หาคนสิย่างกายทางก็บ่มี มันก็หังเหลือ ก็สิเฮ็ดจั่งใด
คนบ่มีเงินเด้เนาะ
สิแม่นตั๊ว มันจั่งบ่มีผู้มาซื้อ เบิดปัญญาแล้วล่ะ ข่อยก็เลย
เงินไปซื้ออึ่งมื้อเช้าเนี่ย
ก็ว่าบ่ซ่างหรอก มื้อเช้าเพิ่นกินต้มอึ่ง อึ่งหลาย
สิแม่น
มันกินได้อยู่ดอก ขายบ่เบิดก็กินแม่นี่แหละ ซุปกินโลดบักเขือนั่น บักพริกกะเพราจี้กินโลด
นั่นตั๊ว
เบิดปัญญาแล้วขายของซุมื้อนี้ เจ้าก็ประหยัดประหยัดในเงิน อันขวดเขียวๆ ก็อย่าซื้อมาดื่มดีหลาย มันสิบ่มีเงินมีคำ
มันจะได้เศร้าแล้วเขา ขายของบ่ได้
มันขายของบ่ได้ มันก็บ่มีเงิน ข้อยไปซื้อหยังมาก็จมปับจมปับ บ่มีว่าได้กำไรจักเทื่อ ข้อยบ่มีฮอดเงินสิลงทุนแล้ว บ่ได้พอบาท บ่ได้พอบาท สิเฮ็ดจั่งใด บ่ได้เงินพอบาท
ก็ได้กินอันนี้ล่ะ
มีหยังก็กินอันนั้นล่ะเฮา
มีหยังก็กินนั่นล่ะ